ไป ตัวฉันเป็นเหมือนความฝรั่งขึ้นมาสูงก็เลยเดินห่าง เริ่มจุดหนาวหัวใจ ปล่อย ลอยละลอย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 ละลอยว่าตัวเรา ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มารักแล้วจะไม่ทำเช่นใดไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงคนที่ต้องเจ็บฉันก็ทนไม่ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มารักแล้วจะไม่ทำเช่นใดปล่อยให้ตามหัวใจจะทำไปสักวันไป เราไม่วันเด็กสลายมันใจ ว่าตัวลอยลอยจะว่างลอยลอยลอยจะสลายในใจ
เหมือนน่ะไอ้แชร์บอลใช่ไหม ไอ้วิ่งวิ่งรัวอยู่อ่ะกินกันกินกัน ใช่ไหม อย่าไอ้ขาลุกวิ่งเนี่ย
วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน วันนั้นที่มีแต่ต้องลมลงลงมาวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝันวันนั้นสิ่ง ไม่เคยท้อไม่เคยคิดการ ยังปลอบใจกันสนใจ เมื่อผ่านพ้นวันที่มันไม่นานเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้ผ่านพ้นวันที่มันไม่นานเราต่างได้รู้ ไปเราไม่เป็นอะไร เมื่อผ่านพ้นวันที่มันไม่นานเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ
ท่านประธานที่ปรึกษาสภาทนายความชุมพรครับที่ธนงศักดิ์ไพน้อยครับเป็นในหัวใหญ่ของเราครับตรงนี้แล้วก็อีกท่านนะครับที่อดีตซึ่งท่าน เป็นอดีตประธานสภาทนายความด้วยแล้วก็อดีตประธานสภาทนายความอีกท่านนึงก็คือพี่สุชาติเพชรไทยนะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งก็คือเป็นที่ปรึกษาสภาทนายความจังหวัดชุมพรของเรานะครับแล้วก็ที่ปรึกษาสภาทนายความของเรานะที่ประวิทย์นะฝ่าย ฝ่ายโอภาสเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็นชนะวิทย์นะก็คือชนะทั้งสิทธิหรือเปล่าก็ไม่ทราบ นะครับก็คือป๋าหลุยของเรานะพี่ยี่นะพี่ยี่ของเราแล้วก็ที่ปรึกษาเราว่าน้องก๊อตเก็บน้องก๊อตเปลี่ยนศักดิ์นี่ที่จริงอ่ะตามหลักแล้วเนี่ยด้วยอาวุโสเนี่ยน่าจะต้องมาเป็นคณะกรรมการแต่ณเวลานั้นเราตั้งที่เป็นที่ปรึกษาไปซะแล้วก็เลยว่าตรงนี้ก็ถือว่าอยู่ในทีมความจังหวัดชุมพร นะครับรวมทั้งพี่ปรางพี่สาวที่รักของผมควงคู่มากับพี่แมวสามีสอนนะครับ ตอนนี้แกเกษียณแล้วแกล่วงหน้าผมไปหนึ่งปี แกเกษียณหกสิบ ผมถึงผมหกสิบผมก็จะไม่เกษียณเพราะทนายความเราไม่มีเกษียณนะครับดังนั้น นักข่าวที่น่ารักของเราบอกว่า ขอสัมภาษณ์นิดนึงผมบอกว่า เออทนายความผมไม่มีเกษียณแต่ถ้าเกิดผมยังอยู่ในวาระผมก็จะจัดงานอย่างนี้ตลอดไปทุกปีนะครับและที่ตรงนี้ขาดไม่ได้นะที่ปรึกษาคนหนึ่งนะครับพี่ชวดาอันนี้ พูดยังไงเดีย เป็นการ ให้มาเป็นที่ปรึกษาหรือมาใช้งานก็ไม่รู้แต่ว่าต้องขอโทษพี่ด้วยนะผมใช้งานพี่ตลอดทุกการขอขอบคุณพี่ชวดานะครับผมผมใช้งานพี่เยอะไปนิดนึง อย่างว่าคนเกิดปีเดียวกันปีมะเสง ผมเลยต้องใช้ใช้งานคนปีมะเสงด้วยกันงูเล็กงูใหญ่งูเล็กทั้งคู่แต่แกอยู่คู่กายมาก่อนผมหนึ่งรอบตอนนี้แกอายุน้อยกว่าแกหน่อยนึงนะครับก็เลยไม่ต้องพูดมากไป และขอบคุณนะครับทีมงานของผม นี่รองประธานสภาทนายความครับ อนันต์นสมบัตินะครับเลขาคู่ใจผมแต่คู่กายใครผมไม่ทราบนะโอเคนั่นเลขา นู่นฝ่าย เฮรัญยิกผมไหนอ๋อเฮรัญยิกเดี๋ยวพี่เฮรัญยิกเออเฮรัญยิกมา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 น้องสาวมาน้องสาวมาเอ่อจากไซส์เสื้อ เอ็กซ์ แอล ตอนนี้เหลือไซส์ S แล้ว ไม่น่าเชื่อคนเราถ้าเกิดมาเพื่อสวยที่ปรึกษาตรงนี้ที่ปรึกษาตรงนั้นอ่ะไอประชาสัมพันธ์ นมมา เราประชาสัมพันธ์ไม่รู้ประชาสัมพันธ์ไปกี่เรื่องแล้วเนี่ยตอนนี้เขียนวิชาการไว้ก่อนอีกคนหนึ่งทนายอาสากิ๊กมามากิ๊กขึ้นมาไอ้นี่นี่นี่ใช้คำว่าใช้คำว่าไอ้นี่หน่อยนะเพราะอะไรเปล่า เอ่อตอนที่ผมทำงานอยู่ผมเป็นทนายความตอนนั้นน่ะผมไม่มีคนทำงานเลยเอาคนที่มาช่วยทำงานผมยี่สิบปีแล้วนี่ยี่สิบปีแล้วรับคดีไปเพียบเลย ได้รับจนได้เมียนู่นได้เมียคู่กายนู่นน้องป้อมต้องไปเป็นเจ้าภาพงานแต่งงานให้ด้วยนี่แหละนี่แหละการเป็นทนายความนะเพื่อนพ้องน้องพี่ทนายความนี่ แล้วทำไปทำมาเนี่ยตอนนี้ ผมไม่พอใจอย่างนึง เมียมากกว่าลูกมากกว่า ตอนนี้เริ่มจะรวยกว่าเพราะมีสวนทุเรียนเพียบเลยเอาละเดี๋ยวอีกหน่อยเจอกันอ่ะแล้วก็ อีกงานตรงไหนฝากมาผมหันหน้าปรึกษาใครไม่ได้ปรึกษาฝ่ายวิชาการน้องทานครับผมนี่ ล่าสุดเรือนจำมาอีกแล้วบอกว่ามีหนังสือมาผมยังอ่านไม่จบเลย อ่านได้แค่ เขาบอกว่าอ่านมันเกินกี่บรรทัดไม่รู้แต่ว่าพี่อ่านได้แค่ไม่กี่บรรทัดหรอกแล้วก็บอกว่าน้องทานเอ้ยงานมาแล้ววันไหนพี่ไม่รู้หรอกก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องฝากน้องไป ดูแลเรื่องวิชาการให้พี่อีกสักนิดนึงว่าเรือนจำบรรยายเรื่อง กฎหมายยาเสพติดนี่แหละแต่ไม่ทราบว่าเรื่องอะไรว่าเรื่องอื่นไม่รู้เรื่องอะไรบ้างนะวันผมเป็นทนายความมาสามสิบห้าปี นะครับก่อนเป็นทนายความปุ๊บผมคบคู่ชีวิตมาสี่สิบปีคนนี้ยี่สิบกุมภาถึงไม่ใช่วันวาเลนไทน์แต่ก็รักเสมอ เอ๋ครับนี่ครับเชิญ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  Happy birthday วันนี้ด้วยมาเชิญเชิญเชิญนี่ เป็นทนายความผ่านห้าปีแต่เขาคนที่สี่สิบปีต้องเข้าใจนะอันไหนมาก่อนต้องขอโทษด้วยแม้เป็นประธานสภาทนายความในวันนี้แต่จะเป็นไม่ได้ถ้าขาดคนคนนี้นี่ดังนั้นคนนี้ต้องมาก่อนขออนุญาตมาก่อนในอาชีพแต่ทางนี้ทั้งนั้นอาชีพทนายความยังติดตัวผมตลอดไปสามสิบห้าปีในอาชีพทนายความเมื่อกี้คุยกับพี่ดำรงศักดิ์แล้วห้าสิบปีผมจะต้องทำทนายความไปให้เกินห้าสิบปีตามแบบรุ่นพี่ ต่อไปวันนี้ขออนุญาตอ่ะทุกคนพร้อมหรือยังมัน มาพร้อมกันนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนอกจากความภูมิใจในอาชีพทนายความแล้วก็ Happy Birthday ภรรยาคนสวยผมด้วยขออนุญาตเปิดงานณบัดนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้โอ้ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวยังไม่ต้องลงนะ ขออนุญาตเดี๋ยวยังลงขออนุญาตเชิญท่าน ประธานที่ปรึกษาท่านนี่ท่านนายหัวของผมเลยครับนี่ประธานที่ปรึกษาสภาทนายความจังหวัดชุมพร
ขอ ต้อนรับ ทนายและก็แขกผู้มีเกียรตินะครับ น้องๆหลานๆคำว่าประธานที่ปรึกษาทนายเนี่ย ก่อนที่จะเป็นประธานตรงนี้ผมก็เคยเป็นประธานจังหวัด คนแรกของชุมพร นะครับ เพราะกฎหมายฉบับที่ออกมาปีสองเก้า ผมกับคณะไปร่างที่กรุงเทพแล้วก็ผ่านสภามาฉะนั้นผมจึงพูดได้ว่าพรบทนายความที่ใช้บังคับวันนี้เนี่ย เกิดจากฝีมือพวกผมเหมือนกันและผมก็เป็นประธานทนายความคนแรกของที่นี่ ถามว่าทำไม เป็นทนายที่อยู่ได้นานอยู่จนบัดนี้ ว่าความมาห้าสิบปี ก็หนึ่ง เป็นคนที่รักษาสุขภาพ ทั้งร่างกายและจิตใจ ร่างกายอยู่ดีกินดีไม่เดือดร้อน จิตใจดีงามช่วยเหลือน้องๆไม่เบียดเบียนผู้อื่นอยู่แบบเรียบง่ายสมถะ จิตใจเป็นกุศลเคยเป็นเลขานุการวิสุทธิสงฆ์เป็นกรรมการต่างๆเยอะแยะแต่ไม่เคยแสวงหาประโยชน์เพื่อตน อยู่ปัจจุบันนี้ไม่เคยเบียดเบียนผู้อื่น เป็นทนายที่มีอุดมการณ์ เรียนหนังสือก็ไม่โง่นะครับผมเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม ม ห้าที่หนึ่งตลอด แต่ที่ผมไม่เรียนทางวิทยา วิศวะหรือแพทย์เลยเพราะต้นทุนเราต่ำ แล้วมาเรียนกฎหมายแต่ ดี เอ็น เอ ความเก่งมันมีอยู่ ฉะนั้นการมาเป็นทนายที่นี่ ก็คือการเอาความรู้ ที่มีอยู่และความเก่งมาเพื่อช่วยเหลือประชาชน นะครับ แล้วก็อยู่ได้มีความสุข ดังนั้น การที่เป็นทนายตอนนี้ถึงจะแก่แต่ยังมีความเฉียบคม นะครับ เป็นเสือที่นอนหลับแต่อย่าเหยียบหาง บอกแค่นี้นะครับ แล้วก็น้องๆทุกคน ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยผมก็ดีใจมากที่เขาต่อต่อสู้ขึ้นมาเป็นชั้นเป็นตอนเหมือนเหมือนคุณ ประธานคนนี้ แล้วก็เห็นว่าวิธีการชีวิตเขาดี และดำเนินการอย่างสุจริตเที่ยงธรรม ฉะนั้นการที่เป็นทนายที่ดีเนี่ยขอฝากอย่างหนึ่งว่า หนึ่งเป็นทนายที่มีอุดมการณ์ชีวิตและก็อยู่ในจริยธรรมที่ดีงามอันที่สองเนี่ย มีอาชีพเสริม อยากจะแนะนำทุกคนว่าอาชีพเสริมต้องมีทำสวนทำไร่ทำโน่นทำนี่แต่ทำด้วยความพอดิบพอดีอย่าโลภ และอันที่สามก็คือจิตใจดีงามรักองค์กรณวันนี้เนี่ยที่ยืนอยู่ได้ถึงเจ็ดสิบห้าปีอายุนะแล้วก็ว่าความเจ็ดสิบเอ่อห้าสิบเอ็ดปีเนี่ย ก็เพราะความมีตั้งใจดีและก็ช่วยเหลือเพื่อนฝูงจิตใจงาม นะครับขอฝากไว้ตรงนี้ว่าในช่วงของต่อไปเนี่ยทนายทุกคนก็ขอให้ตั้งใจอย่างนี้และจะดีเองอย่าไปคิดว่าเฮ้ยพวกนี้รวยวันนี้กูจะได้คดีอย่างนั้นไม่ใช่ เพราะทนายเนี่ยเป็นชีวิตที่ หากินอยู่บนกิเลสของมนุษย์ กิเลสที่หยาบๆกิเลสที่ล้นเกิน ไม่ใช่กิเลสที่ธรรมดานะกิเลสธรรมดาเขาไม่มาหาทนาย มันมันมันชอบมันโกงมันฟ้องร้องอย่างนี้เพราะว่ากิเลสล้นเกินฉะนั้นเราต้องอยู่ตรงนั้นให้ดีให้นิ่งแล้วพออยู่ได้ปุ๊บเนี่ยเราจะมีความสุข
ก็ขอบคุณ เพื่อนเพื่อนทนายนะครับที่สละเวลามานะครับเหมือนว่าวันนี้โต๊ะจะไม่เต็มก็ไม่เป็นไรเราก็เอาเท่านี้แหละมาเท่าไหร่ก็เท่านั้น เอ่อ สำหรับ ทนายความนะฮะผมผมก็ สี่สิบกว่าปีแล้วเหมือนกันนะก็อยู่มาพื้นๆอย่างนี้แหละครับ อาชีพเดียวทนายความ ไม่ได้ก็ ไม่ได้มีอาชีพอย่างอื่นเหมือน พี่ดำรงศักดิ์นะฮะ ก็อาชีพเดียว ก็ คล้ายๆกันที่พี่ดำรงศักดิ์พูดเมื่อกี้นะฮะ คล้ายๆกันว่าเกี่ยวกับ การประกอบอาชีพด้วย จริยธรรม โดยเฉพาะทนายความของเราเนี่ยมันจะมี มันจะมีพรบทนายความคุ้มครองอยู่นะ ถ้าเกิดว่า ถ้าสักปีหนึ่งเราได้อ่าน เกี่ยวกับมารยาททนายความพรบทนายความสักครั้งสองครั้งทบทวนนะผมว่ามันก็จะดีนะครับ มันจะได้รู้ว่าเออทนายนี่เขามีข้อบังคับอยู่แบบไหนยังไงบางทีเรา เราบางทีเอ๊ะแบบนี้มันไม่ค่อยจะถูกข้อบังคับของสภาทนายแล้ว มันก็จะ เริ่มมีปัญหาแล้วฮะ ถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติหรือทำงานภายใต้ข้อบังคับ สภาที่ว่าออกมาเพื่อให้ทนายความปฏิบัตินะครับ ผมว่าทุกคนก็จะประสบความสำเร็จนะ ก็อย่างที่พี่ดงศักดิ์บอกนะครับคือที่สำคัญต้อง มีความ มีจริยธรรมนะฮะครับก็ก็ฝากรุ่นน้องๆไว้ นะส่วน ความแตกต่างระหว่างทนายความรุ่นเก่ารุ่นเก่าเลยนะฮะรุ่นเก่า กับรุ่นใหม่ปัจจุบันนี้ผมว่าแตกต่างกันเยอะนะครับความคิดแต่ละรุ่นเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกันโดยเฉพาะรุ่นน้องๆใหม่ๆเนี่ย เพราะทุกอย่างทุกอย่างก็พัฒนาขึ้นไปเยอะ เมื่อก่อนศาลเนี่ยก็ ต้องใช้พิมพ์ดีใช้อะไร เดี๋ยวนี้ก็ใช้อัดเทปมาก็ถอดปริ้นออกมาได้ของทนาย
เอา love เลยหนู love เลย ตัดนานไหมตัดนานไหมตัดแบบ เดี๋ยวสักครู่ นี่ไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยนะตั้งใจตั้งใจตั้งใจ เอ๋เตรียมเตรียมทีมเอ่อเค้กมาด้วยเลยได้เลยนะอ่ะงั้นขออนุญาตท่านทนายความทีมงานทุกท่านนะครับขออนุญาตเป่าเค้กให้กับ ภรรยาสุดรักของผมด้วย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday, happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. อ่ะเออเออ อ่ะได้แล้วพอแล้ว อ่ะโอเคพอแล้ว โอเคครับโอเคครับอ้าวโอเคอธิษฐานเลยครับ
ไปตัดเค้กข้างล่างครับ ลำดับต่อไปเป็นหน้าที่
X นะที่ชาวบ้านรุ่น X คือรุ่นพิมพ์ดีดนะรุ่นพิมพ์ดีดคนรุ่นใหม่ก็อาจจะไฮไฮทัชเรารุ่นไฮทัชไม่ใช่ไฮแท็กนะครับ บันทึกเทปใช่ไหม อ่าโอเคครับ บันทึกเทปในโลกต้องสื่อสารเร็วมากนะครับอ่า เอาสักเพลงครับคนรุ่นเก่าๆคนรุ่นไฮทัชครับ แต่ที่ประวิตรนะครับยังหล่อเหมือนเดิมนะผมอยากเป็นเหมือนแกอยู่ ลืมลืมพี่หรือยังแล้วน้องจดหมายที่เคยใส่ซองส่งให้น้องเดือนแล้วผ่านมา ทำไมไม่ตอบไม่ชอบก็จงตอบมา จะได้ไม่เสียเวลาคอยตั้งตานับวันนับคืน
เชิญพบกับสายันสัญญาครับ เชิญครับสายันสัญญา สายันอย่าเพิ่งขึ้นทีน้องตรงนี้ครับห้านาทีก่อน
เกิดมาจน ทุกข์เหลือทนน้องพลตำรวจเรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้อวดพลตำรวจผู้น้อยด้อยอัน กลุ้มใจนะ ผมหลงรักลูกสาว เธอเดินผ่านป้อมยามทุกวันเก็บไปฝันถึง จนงมงาย จริงเธอผมรักเธอเม็ดทรายบางอาจรักลูกสาวชาวนา โลกจะร้ายเอวสิน้องเรา อยู่ก็อยากได้แต่มองจ้องเธอทุกคราเมื่อไรหนอเธอจะผ่านมาได้เห็นหน้าคอยละลายเหงา นั่งฝันจนเพ้อโอ้มีเธอจะรู้หรือเปล่า ผู้น้อยอย่าง
หากเราคิดอะไรสักอย่าง เพื่อเป็นทางสู่ความสำเร็จ หากเราคิดจะทำให้เสร็จ อย่าทุ่มเทกับตัวของเรา อ อย่างน้อยเราควรต้องดู หาทำและเบียดเบียนใคร ไม่ทำ เมื่อชีวิตคือการก้าวเดิน
อยู่ตั้งเกลันเลหา ล่องลอยนาวา ให้น้ำขับมาเป็นเพื่อน ลากอวนจับปลากลางทะเลนอนบนตังเกแลมือ ผิวครามดำเปื้อน หา ท้องฟ้า คนงามลามเรือเพลินสาวแลก็เมินถ้าเธอไม่หันมองมา จับปลาหาง่ายเป็นรำจีบแม่คนงามหวานตาท้องจนปัญญา สิ้น มีแฟนกับเขา หนึ่งคน หน้ามนเรียนรามคำแหงปีสี่ คนลูกน้ำเค็มเหมือนกันเคยมีสัมพันธ์หลัง ป่านนี้เขาลืมเราแล้วก็ไม่รู้ มองทะเลยิ่งเศร้ารัน จวนเห็นนกนางนวลพอพินบินหวนคอยคู่ ฝั่งลมทะเลบอกคนงามจบจากเรียนรามพรมกลับมาเป็นครูสอนเด็กบ้านเรา มีแฟนกับเขาหนึ่งคน หน้ามนเลียลามคำแหงปีสี่ คนลูกน้ำเค็มเหมือนกันเคยมีสัมพันธ์หลาย ป่านนี้เขาลืมเราแล้วก็ไม่รู้ มองทะเลยิ่งเศร้ารัน จวน เห็นนกนางนวลโผพินบินหวนคอยคู่ สายลมทะเลบอกคนงามจบจากเรียนรามชมตรูกลับมาเป็นคู่สอน บ้านเรา ขอบคุณมากครับขอให้มีความสุขในวันทนายความทุกๆท่านนะครับ จากน้องสามปีอยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นแขวนตา มีหกกับสอง ดังที่ย้อนกลับมาก็น้องแก้วตาสัญญาเขาทองเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเรือน ที่น้อย เจ้าลืมรอยรักที่พี่สลัก ฝังรักให้ตามชื่น เจ้าแปรไป หัวใจเหมือนถูกปืนแทบร้อง สะอื้นตกลม จากใจไปหา น้ำตาท่วม ทางลอยลืมสัญญาที่สา ยัน เจ้าลืมรอยรักที่พี่สลัก หวังรักให้ตามชื่น เจ้าแปรไป หัวใจเหมือนถูกปืนแทบร้อง สะอื้นตกลม จากไกลไปหา เงินตราชวนชม มุ่งมั่นลงก็ลืมสัญญาเมื่อสา ยัน
อย่าไปใจ ที่ผ่านมานานเท่าไร การเวลา ไม่อาจหมุนหัวใจเปลี่ยนไปจากเธอ คงเป็นไปไม่ได้ เมื่อใจ ผูกพันมีแต่เธอ แม้จะนอนหลับฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็แล้ว วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้ว ใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว โอ้คนที่ และคงไม่มีใคร หากใจ ดวงนี้ได้ไม่ว่าการเวลาจะหมุนผ่านไป ยิ่งมั่นใจ เราคือกันและกัน เหมือนจะนอนหลับฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่มีจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร เอาเมื่อวานก็แล้ว วันนี้ รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีฉัน ฉันไม่มีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจ เดียว
เรื่องของเหตุผล สำคัญน้อยกว่าจิตใจ จะบอกว่ารักเพื่ออยากจะรัก ก็คงไม่มากเกินไป ใครจะมองยังไงจะคิดว่าไม่สำคัญ แต่รู้ว่ารัก รักเธอจนหมดใจ ตรงไหน ขอ
รักน้องนักหนา น้องรักพี่มากมาก อยากเพื่อนน้องเดียวตา มีแต่ของดีดี ไหว้พระธาตุนครศรี ลบมาจันดี กราบพอทันคลา